สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาก็น่าจะประมาณ เกือบหนึ่งทุ่มนะครับ มืดแล้ว ตอนนี้ก็ รอเวลาที่จะ ก้าวข้ามจากปี สองพันห้าร้อย หกสิบสาม สู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจากปีคศ สองพันยี่สิบ ไปสู่คศ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ต้องกราบเรียนกับท่านที่เคารพทั้งหลายนะครับว่าการฉลองปีใหม่ ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวัง การรักษาระยะห่าง หรือ Social Distancing ก็ต้องระมัดระวัง เราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองไปอยู่ในภาวะเสี่ยง เพราะนอกจากเราตกอยู่ในภาวะเสี่ยงแล้ว รอบข้างเราก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดด้วย เมื่อเราติดเชื้อโควิด สิ่งที่จะนำมาก็คือกระบวนการ การเข้ารักษาพยาบาล ต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์มาก เรื่องนี้ต้องช่วยกันนะครับ ฝากไว้สำหรับผู้ที่กำลังฉลอง เทศกาล ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ระมัดระวังนะครับ อย่าให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในภาวะเสี่ยงในการติดเชื้อ ช่วยกันเพื่อที่จะได้ก้าวข้าม การติดเชื้อโควิด หรือการเป็นผู้นำพาเชื้อโควิด ไประบาดสู่ผู้อื่น ขอให้ทุกท่านโชคดีและปลอดภัยในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ